เจ็ดดอกยี่สิบดอกขอบคุณครับยี่สิบเอ็ดดอกครับผม
โอ้โห เฮ้ย
ขอบคุณครับพี่ชนาทิพย์
โอ้โห ตึงๆอ่ะ
พี่ตึงอีกแล้วโอ้โห
ธนาทิพย์พิโลกเหรอ
ไม่ไม่ใช่ครับพี่ไม่รู้เหมือนกัน
นักบอลหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
FC ลุงหยกครับจากนุ้ยหนุ่ยสวัสดีครับพี่นุ้ยหนุ่ย
เฮ้ยขอบคุณครับ
ตะหยกบวกอยู่ไหมบวกครับพี่ บวกอยู่
แม่นอย่างแม่นอย่างหยกจะจกได้ไงเออ
พี่เจตนิพิษลุงหยกเม็ดห้าร้อยไหวไหมครับ
ไหวครับ
ไหวครับ อ่าลุงหยกการันตีว่าไหวก็ไหวพี่
ดูส
โอ้
ิ
ยพี่จะกล้าแทงเหรอ
จะเล่นกับผมหรือเปล่า จะเล่นกับผมหรือเปล่า
จะกล้าเล่นกับลุงหยกหรือเปล่าตึงขนาดนี้
เออ เอาดูดูดู
หมดตอนจบ
โอ้ยสองทุกคนปรบมือเฮ้
พี่แบงค์ถามว่าวันนี้จำนำอะไรไม่ได้จำนำพี่ ลุงหยกยังไม่หมดเลย
ขายเหมาะสายสู้
โอ้โหสกันแบบนี้
เฮ้ยสองยกมาสองครับ
ลุงหยกมาสองแต่อันนี้นะ <laughs> ไม่แน่ใจ ลุงพลจะเอาอย่างไง
กันแบบนี้มันขยี้หัวใจ
เออ ลุงพลขยี้แน่ในการแบบนี้
มา
ลุงหยกกันก่อนนะ
สอง
บอกลุงหยกแทงเอาตังค์หน่อยอย่าแทงเอามันอย่างเดียว
อย่าทำค่อย เฮ้
เอาเรียบร้อย
ย บอกว่าอย่าทำค่อย
โอ้ โหแบบนี้ แล้วทำตัวไงอะ
ตัวธรรมชาติ
ตัวธรรมชาติเลยนะ เอาแค่ลมพอ โอ้
โอ้ย อะไรวะ
อืม
อืม
เออ
ตายแล้ว
ไม่เป็นไรกันดี
หลุดมือ
อ้าวหลุดมือพี่
แม่งเอ้ย ลูกง่ายๆ หลุดมือเฉย
ไม่น่านะ
โอ้โห
สวัสดีคนดู 799 คนครับพี่
โอ้โห
สวัสดีครับผม
หลุดมือดิเมื่อกี้
FC ลุงหยกกับ FC ลุงพลนะพี่เชียร์ใครก็คอมเมนต์เชียร์คนนั้นไปพี่
อืม อ่า ถ้าเชียร์ลุงพลก็หมดดาก ถ้าเชียร์ลุงหยกมีเงิน
อ่า
ดูการกันนะครับ
อีโหน
ดูการกันครับพี่
ลุง ลุงหยกต้องใส่กันสะบัด โอ้โห
โอ้
แล้วพี่ดูการกันลูกนี้
ใส่สิหัวคิวใส่เป็นงูเลยคิวอะ
โอ้ย โอ้ย
พี่ดูการกันลูกนี้ โอ้โห
หมดแรงไม่หมดก็เหลือน้อย
จะไหวเหรอเนี่ยสวัสดีคนดูแปดร้อยแปดเก้าสิบหกคนพี่ตึงสุดๆเลยพี่
โอ้ย โอ้ย ไม่หมดก็เหลือน้อย เม็ดใบแดงนะครับ
อืมเม็ดหนึ่งใบแดงนะ ยังเขียนจ่อขนาดนี้ พี่ก็ดูเหอะ
โอ้ย โอ้ย
อืมเป็นอย่างกับเม็ดสิบบาท
มาสองนะ มาสอง
ไก่กัดหมาไม่เป็นไรพี่ปล่อยมันกัดกันไปก่อนครับค่อยไปห้ามทีหลัง
ไก่กัดหมาเยลโล่
เดี๋ยวค่อยไปห้ามมันทีหลังพี่ให้มันกัดกันก่อนโอ้โหเรียบร้อย เอ้า
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
ไก่กัดหมาตายไปก่อน
มีตัวเออ ให้ไก่ตายก่อนพี่
หมาตายสิไก่กัดหมา
ค่อยไปห้ามหมา
เฮ้ย ไป
ลุงพลเฮ้ย ลุงหยกน้ำหนึ่ง
หมาเซิงกันครับทุกคน <laughs> พี่ก็ตาดีไปดูถึงนั่นแล้วไม่ดูโต๊ะสนุกกับพี่
มาเต็มแล้ว
เออ
หมาเสือกัน
หมาตัวเล็กกดตัวใหญ่ครับ
ไป
บรรยากาศโคตรดีครับนะนั่งกินเบียร์นะ แถวนี้บรรยากาศดีพี่แล้วก็กินกันทุกวัน คนดูสวัสดีคนดูเก้าร้อยคนครับพี่
ไม่มีกรรม ไม่มีคำว่ากัน
ตึง
ไม่มีคำว่ากัน
เริ่มไม่กันแล้วหัวหน้า
เริ่มไม่กันแล้ว
เทพเจ้าบีมไม่แทงเหรอครับ
เออ
วันนี้ระดับหัวหน้าเขาแทงกันพี่
เริ่มไม่กันแล้ว
ลุงพลกับลุงหยกเขาดวลกันเองครับหนึ่งหนึ่งบีมเอาไว้รับแขกอย่างเดียวพี่
มา ไม่กันลุงหยกใช่ไหม
มาเสิร์ฟเบียร์ลุงหน่อยลุงเขาเดินมาเสิร์ฟเองตลอดแต่มันเสิร์ฟในกล้องไม่ได้พี่
ล่างทอง เปิด skill ล่างทอง
โอ้โห
บางกว่า
กว่า
แม่งเอ้ยโอ้เอาเอาเข้าไป
พี่ใหม่บอกนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ครับของจริง
โอ้ เรียบร้อย ไม่หมดก็เหลือน้อย เอา
ไก่ไล่กัดหมาแล้วครับ
เออ
โอ้ เอา
หายเฮ้ย
อืม
หายหาย
หายหายหายนั่นแหละหายหายเอ้ยผมไม่ได้มาสองหรอวะ
อาหายครับ
แล้วพี่ตบลงเป็นลูกดู
เออ หายนะ
อืม
เปิด skill ร่างทองแล้ว
หากันสะบัดใส่ให้ลุงด่วน
ลุงเริ่มแย่แล้วตอนเนี้ย
ลุงเริ่มแย่แล้ว มือไม้เริ่มไขว้เขวพี่
ถ้า
เริ่มไม่นิ่ง
ถ้าตานี้บวกนะครับ เดี๋ยวไปบวกเบียร์ต่ออ่ะ
อ่า
บวกเบียร์ถ้าตานี้บวกเดี๋ยวผมบวกเบียร์อีกสองเอา
โอ้ยลุงหยกลุงพลมาหนึ่งครับตอนนี้
เออลุงพลมาหนึ่ง
ลุงพลมาหนึ่งแล้วพี่
เอออ่ะลุงหยกถ้าลุงหยกบวกเดี๋ยวไปบวกเบียร์ต่อเอา
เอา
เอางั้นเลยเหรอพี่
เออ
ใครเจ้าของโต๊ะครับเขาเป็นโต๊ะหุ้นกันพี่ เจ้าของโต๊ะทั้งคู่
ให้ลุงพลตายใจก่อนนะครับตอนนี้
สวัสดีคนดู 888 คนนะครับพี่ FC ลุงหยก FC ลุงพล
เหยิน
โอ้ยเชียร์ใครก็คอมเมนต์เชียร์คนนั้นไปพี่
เหยินไป เออ ใครเชียร์ลุงหยกถือว่าตาตาถึง
ตาถึงแต่ก็การดีนะดูน้ำหนักการติดชิ่ง
ดูดู
อีกแป๊บนึงดูอีกแป๊บนึง
ลุงหยกอีกแป๊บนึงเดี๋ยวไปแล้ว
โอ้โหย
แย่นะอย่างนี้
เยี่ยมินเดียว
แต่ก็ติดชิ่งอยู่
โอ้โหแค่มินเดียวอะ
การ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 
อื้อหือตกใจนึกว่าเข้า
เนี่ย
พี่หน่อมแนม FC ลุงตู่ครับโอเคครับ
เอ
FC ลุงตู่ก็ลุงตู่ครับพี่
อ
แต่ลุงตู่ไม่ได้อยู่ต่อแล้วนะครับผม เมื่อวานลุงหยกบวกนะพี่บวกเกือบใบเทาอ่ะเกือบเกือบใบเทา
ลุงตู้อยู่ต่อ อย่าทำค่อย อย่าทำค่อย เอ้ยลุงกลางอีกกูไม่รอด ไม่หมดก็เหลือน้อย ของจริง
FC ลุงพลครับพี่เฟิร์สลุงพลครับ FC มาแล้วครับพี่มา
โอ้โห
บัว
โชว์ FC
นี่
แทงพลาดเลย
FC FC หนีหมด
มาก็แทงเบ้าโชว์ไปที
FC หนีหมด
อ้าวกูดูดูการอ่านทางนะพี่เขาไม่ได้จะแทงสมสี่สมห้านะพี่ก็พูดกันไปเขายังอ่านอยู่นะ
ใช่ โอ้โห
อย่าทำค่อย
ยากว่ะ ยากว่ะลูกนี้
กันไหม
กัน
หรือจะเช็ดไปเลยกัน
อืมดูการกันนะครับ
อืม เรียบร้อย อ๋อ ได้อยู่ครับ
อืมดูการกันครับพี่ เนี่ยทำไม่ได้เหมือนผมอะไม่มีเสีย ดูดูดูผมเป็นตัวอย่าง เออ มา ดู ดูลุงหยกเป็นตัวอย่างนะฮะ
อยากเรียนสนุกกับลุงหยกติดต่อ
มันแรงอะ
มา
ทางไหนครับติดต่อทางนี้เลยพี่
มา
ติดต่อได้เลยครับคอร์สละสองพันมาถึงจกจ่ายทันที
ซื้อซื้อเก๊กฮวยซื้อเก๊กฮวยก่อนเลย
แล้วให้คิวไปร้านค้าเลย ซื้อเก๊กฮวยก่อนเลยพี่ก่อนเรียน
อืม นี่นะครับ ถ้าเหรียญกับผมไม่ผิดหวังดูการกันครับ
ขาวน้ำหนักขาวพี่ดูดิ
ดูน้ำหนักโอ้โห สุดๆอืมสุดๆอืม
จริง FC ลุงหยกโอ้ย FC ลุงหยกมาเป็นบานๆเลยอะ
บอกแล้วว่ามีแต่คนชอบสไตล์การแทงพี่
ป้าแตนมาตามแล้วครับลุงพลคนละพลแล้วพี่
มา
มาอันนี้
อ้าวทุกคนถ้ามาเรียนกับลุงหยก
ผมว่าอันนี้ได้นะเอา
เรียนกับลุงหยกแล้วไม่ผิดหวังอะลูกที่หนึ่ง
อืมมาหนึ่งหยกเอ้ยหนึ่งลูก
ดูน้ำหนักดู ดูน้ำหนักอื้อหือ
มาตรงๆเลย
โอ้ยอยากจะให้รางวัล
เออ
เออ
ปัดทีนี่ฝุ่นฟุ้งเลยนะตะกลาดเรา
สอ
หาย
หายอะเออลุงพลอะหาย
เอาหายอะหาย แต่ลุงหยกมาหนึ่งชุดแล้วนะครับ พี่สันอยู่หรือเปล่าหนึ่งชุดแล้วนะพี่
โอ้ย
โอ้โหได้ชุดเดียว
แม่งออกอีก
โอ้ย คนตาบอดบอกแม่นมากครับลุงขอบคุณครับพี่
โอ้ เฮ้ย
โอ้ยเอ้ย
เออ เอาแม่งเอ้ย
เฮ้ย
เกือบไปแล้วกู
กลางก่อนพี่
กันนะ
กลาง
น้ำหนักต้องขึ้นมาให้ถึงนะ
อ่า
กำลังนั่งรถจากหาดใหญ่ไปเรียนกับลุงหยกครับมาเลยพี่
ระวังลูกกลางนะพี่
พี่กำตังค์มาด้วยนะสองพัน
โอ้โห
โอ้
แม่งเอ้ย
โหเที่ยงตึงพี่
โอ้
โอ้โห
ดูกันทันหรือเปล่าพี่เจ็ดร้อยยี่สิบห้าคนที่ยังอยู่
โอ้โห เรียนกับหลุมหยกยังไม่ผิดหวังอะดูอะ
เอาติดชิงนะ ยากๆหน่อย
อืม
โอ้โห
สอง ลูกตัวเองเปล่า
สุดยอด
ลูกตัวเองเปล่า
อย่าเพิ่งแทงนะถ้าแทงปรับนะถ้าแทงปรับกันนะ
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ
ลูกตัวเองหรือเปล่า
เพราะมันเต็มลูกอยู่แล้ว
อ้าวพอชมพูขึ้นมา เกมเริ่มเปลี่ยน เอาไม่ลุกครับ เห็นอยู่นะพี่
สนุกสนุกแก่ตกเชง
โอ้
แกเอา
ย สอนแก้สนุก
เฮ้ย
ตบใส่จมูก หลุมหยกหมาสอง
ยิงถึงกันพี่ยิงถึงกันนะเมื่อกี้
หลุมหยกหมาสอง
คนตาบอดอยากเรียนด้วยครับ
ลุงหยก ลุงหยกแทงได้สามชุดโอนสามร้อยครับพี่
โอ้โห
สองชุดที่ติดสินบนพี่ตันไว้ยังไม่ได้พี่
โอ้โห
พี่เล่นถึงสามชุด เอาเรียบร้อย
โอ้เรียบร้อยอีกว่ะ
เรียบร้อยสนุกอีกแล้ว ไม่นุกหรอก
ลุกก็ดีพี่
เอานุกแก้
ตีไซส์นะครับ เพราะว่ามันไม่พอเยอะ โอ
โอ้เอาเอ้ยเรียบร้อยเด้งมาอย่างเงี้ย
ยเหี้ยไซส์เกิน โอ
ไม่เด้งไง
้
ไม่เด้งนะโอเค
เด้งไงเด้ง มันก็เด้งไง
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
ลุงหยกลุงหยกขี้คุยดีครับ โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
อื้อหือ คุยก็เก่งเล่นก็เก่งเออพิมพ์ไม่จบ
เล่นก็เก่ง
เออ
พี่เจมส์บอก FC ลุงเหยกโอเคครับพี่ ลุงเหยก
สี่ลุงเยก
ลุงเหยกของจริง
เปิด skill ร่างทองนะครับตอนนี้
เดือดอะไรพี่อะพี่ยกเรือนึ่งเหรอ
พี่มาหนึ่งพี่มาหนึ่ง
โอ้จะทำสนุกถึกไม่เต็มไหล
อืมลุงหยกมาหนึ่งนะครับ
ลุงเยกว่างั้น
ในตัวเมืองอุตรดิตถ์อยากเล่นด้วยมาได้ครับพี่เออมาเลยลุงหยกครับ
เฮ้ย เก่งอะตัวเมืองอะ มาได้ครับแต่เราไม่บอกสถานที่
อ่ามาได้แต่ผมไม่บอกทางให้พี่มาหรอกครับ
หาย
มาแต่ผมไม่บอกทางพี่หรอกครับ พาราเท่าไรหนึ่งใบแดงครับพี่ลุงลุงพลกับลุงหยกเขาเล่นกันตึงอื้อหือลุงพลมาเท่าไรแล้วเนี่ย
อืม หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ลุงพลมาหนึ่งครับพี่ เม็ดหนึ่งใบแดงครับพี่ พี่เฟิร์สโต๊ะประมาณประมาณสองหมื่นกว่าครับพี่โต๊ะ โอ้โหลุงพลมาสอง
สองโอ้โหอ่วมนะครับ
พี่พี่สันดูนะ ถ้าลุงหยกทำไม่ได้พี่ก็ ให้ลุงพลทำแทนก็ได้แล้วพี่ ผมเริ่มจะไม่อยู่ทางลุงหยกแล้วอะจะมาทางลุงพลแทนแล้ว
แย่แล้ว
ไม่เครียดนะอยู่กับพวกลุงหยก
เฮ้ยพี่แจ็คยังหนีหัวหน้าดิ
นะไม่หนี แต่เราก็ลุงหยกไม่ตึงอะ
ก็ผมก็ยังอยู่กับหัวหน้า
เออหลุมเจ็ดมา
โอ้ โอ้
หลุมเจ็ดก็มาเอ
โอ้ โอ้ย้
ยขาอ่อน
หมดแรงเลยกู
ลงไปทั้งสองสี
โอ้ย
ลงไปทีเดียวสองสี
เหลือสามแล้ว
ยาผมมาทำไม
เม็ดห้าไม่เล่นเลยพี่ลุงหยกเขาปวดขา
เดี๋ยวเอาควายเข้านั่นก่อนไปนอนในข้าวเขาไว้
อ่ายายน้องคิวมาตามแล้วพี่
เอา
ฮะ
ไม่ต้องตกใจนะไม่ใช่สายตรวจครับพี่
ไปไหน
เป็นยายอันนี้ไม่ใช่สาย
ไปบ้าน
เอา
ไป
ตรวจครับพี่เป็นยายน้องคิวครับ
ไปไหน
ข้ามคูนไปนอนในข้าวเขาอะ
เออ ตามน้องคิวไปเก็บวัวเก็บควายนะพี่ดูนะน้องคิวมันเป็นเด็กขยันจริงๆ
ตามไปเอาดูจ้า
ก็เลี้ยงควายพี่หยกนี่แหละ
เออ ก็เป็นวัวควายของพี่หยกนี่แหละ
อะไร
ตำรวจลงไม่ใช่ตำรวจนะพี่อันนั้นยายน้องคิวครับผม
อื้อหือกูไม่น่าสู้เลย
กะเห็นกะสู้ทุกลูกจริงๆน้องหยก
ไม่น่าสู้เลยกู
พี่พี่
มาครับลุงหยก
เมียมาอีกแล้ว
ไม่น่าสู้เลย
ลุงหยกก็สู้ตลอด
สอง
สาม
สองก็ผมยิงลงไปลูกครับเมื่อกี้
ก็ลูกนี้แล้ว
ลูกนี้แล้ว
ไม่นับนะเดี๋ยวนับก่อนนะงง
อยากเห็นลุงหยกเล่นกับชิวโหยระดับไอชิวไม่เล่นกับลุงหยกพี่ โอ้โห
โอ้โหเชี่ยแม่นว่ะยอมรับตัวเองเลย
ตบมือเลยเอออันนี้แม่นนะ
แม่นมาก
พี่สายปั่นยันสว่างบอกเลือดนักสู้เต็มตัวครับลุงหยกลุงหยกเลือดนักสู้ของจริง
โอ้โหย
อืม
กึ่งยิงกึ่งกันเหลือหนึ่งนะ
จริง แล้วก็กันดีด้วยสนุกไหมอ๋อไม่นุกครับ
เออ แม่น่าจะนุกไปเลยนะ
อยากให้สนุกเองแหละไม่สนุกเอง
อืม
ไม่บอกจะได้จับไว้หลังดำเลย
เออ
พอบ้านใจกล้ารถขายหมดยังครับ ตอนนี้ลุงหยกเหลือหลายคันพี่แมคโครก็ยังมีคันหนึ่งนะขี่ไม่ได้ แต่ก็จำได้นะถ้าจะจำอ่ะ
โอ้ย
เอ้า
แม่งเอ้ย
เออทำตัวเองไปอีกครับ
อืมสองโอ้เปิดเปล่า เห็นอยู่มั้ง
ดูดิ
เห็นไหม
อ้าวเปิด
สองสองสองแม่งข่าวลงรู้โอ้โห แม่งเอ้ย โอ
โอ้โหยคนเริ่มมาแล้วครับพี่
้
หมดโต๊ะ
แย่แล้วเรา โอ้ย โอ้ย
เริ่มขาอ่อน
โอ้ย
ลุงเริ่มขาอ่อนแล้วพี่
โอ้ย อย่าทำค่อย
โอ้ย
เราก็ยิงดีนะแต่ว่า
ช็อต ลุงช็อตไปแล้ว ยังไม่ช็อตพี่ตอนนี้ ลุงหยกยังไม่ถึงกับช็อตครับแค่ใกล้ๆเคียงอื้อหือสะบัดงู
เออ โอ้ อืม
ลุงหยกเมียสี่ของจริงครับพี่น้อยพี่ชัยพี่ก็รู้อยู่
อืม
พี่เคยมาแทงแล้วพี่ก็รู้รู้กันอยู่
โอ้
ลุงหยกเมียสี่ของจริง
ยอย่า อย่าทำค่อย
แต่พี่น้อยไม่พูดถึงพูดไป FC เขาก็ไม่เชื่อนะว่าลุงหยกมีเมียสี่คน
ได้
มาโทรไปเลย
อืมขึ้นจริงตบ
แชร์เข้ากลุ่มผู้สูงอายุแล้วครับ ขอบคุณครับพี่เจมส์
เออ มันแชร์เข้ากลุ่มไหนก็ไม่แชร์ แชร์
ลุงหยก
แชร์เข้ากลุ่มวัยรุ่นมัธยมอย่างเงี้ย
วัยรุ่นมัธยมอะใส่ชุดนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยพี่
เออ เออ สาวนักศึกษาหน้าใสอะไรเงี้ยไม่แชร์ไป
เมียสี่สวยทุกคนน่ะ พี่น้อยพี่ชัยเป็นพยานได้เนี่ยโอ้ยเรียบร้อย เจ็บตัว
ตัวสิ
เจ็บตัว
อ่วมแล้วเราอะ
อืม
โอ้โห
อื
ปล่อยคิวรู้
โอ้
ม
เลย
ลุงหยกหล่อมากครับ
อืม
จากใจคนตาบอดขอบคุณครับพี่เอ้ยแล้วพี่เอาตรงไหนมามองเนี่ย
โอ
โอ้โห
้ สาม
พี่เห็นไหมช็อตเมื่อกี้ ตกดำโชว์ไปที
โอ้ย อ่วม เอาสาม
เอา
โอ้ย
เฮ้ย
คืนหมดแล้ว
ลุงพลบวกมาสามครับคิวเมื่อกี้อ่า
โอ้ย
ยังไม่หมดยังไม่หมด
อ่วม
ลุงหยกแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้
อ่วมมรไทย เยี่ยวแตกเลยนะเยี่ยวกันนะ
เฮ้ยเสาเจ๊ทุเรียนไปไหน
แล้วสีเทายังไม่